ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ หลังจากที่ไปเก็บเห็ดยูคาหรือเห็ดเสม็ดหรือเห็ดผึ้งขมมาได้แล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ น่าจะ สี่ห้า กิโลอยู่นะครับวันนี้นะฮะ ก็ ตัวดอกแล้วก็ติดขาที่ติดไปเราก็จะไปต้ม นะครับ ต้มทำให้จืดอ่าเดี๋ยววิธีทำให้จืดจะทำยังไงเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยขาเห็ดที่ตัดออกแล้วนะครับ เราก็จะทำมานำมาสร้างประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นวันนี้จะพาชมวิธีการทำเชื้อแบบลูกทุ่งนะครับผม ง่ายๆนะฮะเชื้อตัวนี้ก็คือทำไว้ใช้เองในพื้นที่สวนป่าหรือสวนเราเองได้นะครับ ก็โดยการที่จะนำขาเห็ด ที่เราตัดออกนะฮะอย่างนี้นะฮะตัดขาออกแล้วเนี่ย ก็จะมีป้นเปื้อนดินเปื้อนอะไรมาด้วยนะครับ เราก็จะนำมาบรรจุใส่ในขวดนี้ครับ นะฮะ นี่ได้น้องดนนะครับมาช่วย สาธิตนะครับ เก็บใส่ไปเลยครับนะฮะ ครับ อ่าเป็นการวิธีทำเชื้อแบบ ลูกทุ่งง่ายๆนะครับไม่ได้มีขั้นตอนวิธีการอะไรมากมายไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ทำยังไงก็ได้ให้เชื้อเดินเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็โดย นำหลักของ สูตรการทำเชื้อเห็ดของลุงหนวดนะครับมา ประยุกต์นะฮะ นะครับ ไม่ใช่ประยุกต์ก็ทำตามวิธีทางการใช้ของที่ลุงหนวดท่านแนะนำมานะครับแต่เราใช้ เราได้ดอกเห็ดสดนะฮะเดี๋ยวเราใช้ขาส่วนขานะครับซึ่งอาจจะมีเชื้อจากดินจากใต้ดินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดอกเห็ดเรายังไม่มีดอกเห็ดบานมากนะฮะ เราก็จะนำมา ทำเชื้อกันหมักทำเชื้อนะครับ โดยใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับน้ำตาลไม่ฟอกสีนะฮะ ผมอยู่ที่สวนติดดาวนะครับผม หลายคนเอกสงสัยนะฮะว่า ผู้บรรยายนี่ ทำอะไรบ้างนะครับก็ทำหลายๆอย่างนะฮะก็คือ ทำทั้งในที่ สวนติดดาวด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น ฮะดูแลช่องของ บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับแล้วก็เพจเด็กน้อยบ้านทุ่งนะครับผม นะ นะครับแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับนี้ ฮะ ครับ ถ้าจะสังเกตนะฮะทีนี้เราจะไม่มี อัตรา ชั่งตวงวัดใดทั้งสิ้นนะครับอย่างที่ผมบอกครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก นะครับ อันนี้ก็วันนี้อาจจะใส่สัก ครึ่งถุงนะครับ จะดูว่าผิดหรือถูกไหมก็คือหลังจาก หมักไปแล้วเนี่ยครบ ครบสองวันนะฮะ ขยับให้เข้ากันครับครบสองวัน ถ้ามีกลิ่น เน่ากลิ่นบูดนะครับก็เพิ่มอีกนะฮะ ใส่จนกระทั่งหมดกลิ่นนะครับผมแล้วก็ดอกบานไว้ข้างบนลูกนะฮะ นะฮะ มีทันได้ไหมนะฮะ เนื่องจากภาชนะของเราเราใช้ขวดน้ำขนาดห้าลิตรนะครับ นี่ทำแบบง่ายๆเลยนะฮะทำง่ายๆทำไม่ใช้เองนะครับ ถามว่าระยะการหมักนานไหมก็จนกว่า เห็ด ดอกเห็ดและขาเห็ดในนี้จะย่อยสลายแล้วนะครับ ก็จะมันเดือนกว่าๆถึงสองเดือนนะฮะ เวลานำไปใช้ก็ผสมน้ำเจือจางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดฝาเขย่าให้เข้ากันลูกนะฮะ อ่า โอเค ในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าผมยังไม่ใส่น้ำนะฮะพอไปอีกสักระยะหนึ่ง แต่ไม่พอเขาย่อยอ่ะเขาจะย่อยสลายพอเขาเริ่มย่อยสลายปุ๊บเนี่ย เขาเริ่มย่อยสลายปุ๊บเนี่ยครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก่อนครับน้องโดนเดี๋ยวให้น้องโดนพักครับผมอ่า เนี่ยนี่พอหมักได้สักระยะหนึ่งนะครับเขาจะเริ่มย่อย นะครับ ย่อยตัวเองก็จะเป็นน้ำนะครับแบบเข้มข้นเลยทีนี้เวลาจะไปใช้เราก็จะไปผสมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หรือถ้าเข้มข้นมากเราก็จะเพิ่มน้ำลงไปในขั้นตอนหมักนี้อีกประมาณสัก สามสี่ ลิตรนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้การนำเชื้อไอ้นำดอกดอกเห็ดนะครับเห็ดผึ้งยูคา และขาเห็ดที่ตัดทิ้งนะครับมา ขยายเป็นเชื้อต่อนะครับผมโดยวิธีสูตรหมัก เห็ด ลุงหนวดของลุงหนวดนะครับผมใช้น้ำตาลทรายแดง ครับผมนำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใช่กดไลค์นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ